สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอจะมาแชร์ว่าถ้าเหล็กหลุดแล้วเหล็กตำแก้มทำยังไงเนาะหรือว่า อุปกรณ์คมหรือบางทีคุณหมอเขามัดลวด NN แล้วมันมีท้ายอะค่ะหรือมาตำแก้มเนี่ยหรือบางทีมีคุณหมอทำตะขออย่างเงี้ยค่ะและเจ้าตะขอเนี่ยทิ่มแก้มทิ่มปากทำยังไงเนาะ คืออันดับแรกก่อนถ้าเป็นในลวด NN ลวด NN บางทีคุณหมอก็จะมัดลวด N อะมันจะมีนะบางเคสบางคนอะ ลวด NN มันเหมือนมันโผล่ออกมาแล้วมาตำกระพุ้งแก้มเราหรือตำปากเราเนี้ยเราหาอะไรทู่ๆก็ได้อาจจะเป็นท้ายดินสอค่ะทู่ๆนะ กดลงไปเลย กดไอ้เจ้า NN นั่นนะคะ ให้ลงไปอยู่ให้แนบกับฟัน ก็จะช่วยไม่ให้มันตำได้แต่ทีนี้บางคนท้ายลวดยาว ยาวจนทิ่มกระพุ้งแก้มเลย ก็ใช้ขี้ผึ้งค่ะถ้าท้ายลวดหรือลวดยาวเนี่ยหรืออุปกรณ์หลุดแล้วลวดมันยาวไปทิ่มแก้ม ใช้ขี้ผึ้งขี้ผึ้งต้องใหญ่นิดนึงอาจจะใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะแล้วเอาเหล็กติดกับฟันนี้สมมติเป็นฟันนะแล้วเอาเหล็กไปแปะเอาขี้ผึ้งอะค่ะแปะให้เหล็กติดกับฟันแทนอุปกรณ์เลย ก็จะช่วย ลดการทิ่มของกระพุ้งแก้มได้แต่ทีนี้พอเรากินข้าวใช่ไหมคะไอ้เจ้าขี้ผึ้งก็อาจจะหลุดก็แนะนำให้ไปเคี้ยวอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ขี้ผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าใช้อะค่ะสามารถกลืนกินได้ไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดติดอะค่ะเราก็เคี้ยวอีกฝั่งหนึ่งก่อนก็จะช่วยลดได้ลดอาการที่ เหล็กไปตำกระพุ้งแก้มได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเอ็น ลวด NN หรือตะขอที่คุณหมอบางคนนะคะเขาจะมัดเพื่อเอาไว้คล้องยางทั้งหลายอะค่ะตะขอพวกนี้บางทีมันก็จะทิ่มปากเราเราสามารถเอามือกดได้นะหรือหาอะไรทู่ๆมากดไม่ให้มันเด้งออกมาแล้วก็ทิ่มแก้มหรือใช้ขี้ผึ้งปั้นแล้วก็แปะบนตะขอบนท้ายลวดก็จะช่วยลด การทิ่มของกระพุ้งแก้มได้หรืออีกอันนึงก็คือสำลีชุบน้ำอันนี้ก็ดีมากหมอโอใช้บ่อยมากสำลีชุบน้ำใส่ไว้หรือวางไว้ ทำตอนนอนก็ได้นะสำลีชุบน้ำอ่ะหมอโอจะทำตอนนอนและตอนกลางวันก็ใช้ขี้ผึ้งก็จะช่วยลดอาการได้ดีเลยค่ะและหมอโอจะเอาประสบการณ์ดีๆมาแชร์ ให้รับชมกันนะคะติดตามได้ที่รักฟันวันละ1นาที by หมอโอ๋ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ